ก็เดี๋ยวเช้านี้จะส่งอีกสามรายการนะครับ เป็นกระบะสองชุดยกล่องหนึ่งชุดนะครับผม ไป ชลบุรีครับบ่อทอง สนามชัยเขตนะครับผม ก็เป็นกระบะเมตรห้าสิบครับรุ่นยอดนิยม เอ็กดูสลักมาใส่ก่อนให้ครบก่อน เดี๋ยวพาชมสินค้าอย่างอื่นก่อนนะครับตรงนี้เป็นถังพ่นยานะครับสองร้อยลิตร สำหรับรถ อ่ายี่สิบแรงนะครับสามสิบแรงใส่ได้หมดครับผม ตัวนี้จะเป็นสี่หัวนะครับปีกสั้น ก็ราคา หมื่นแปดพัน ครับชุดนี้พร้อมปั๊มพร้อมยอย อ่า มีอะไรอีกเอ่ย อ่า หยอดข้าวโพดครับตัวนี้เป็นถังเหล็กนะครับผมราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับ ก็จะมีชุดจาน แถมให้นะครับผม ก็จะเป็นตัว เรียกว่าฝากระทุอิสระนะครับผม ก็จะเด้งไปตามพื้นที่ ก็ตัวนี้จะเป็นเฟือง อ่าปรับอัตราลงของปุ๋ยนะครับผม มีอะไรอีกไหมเจาะหลุมเราก็มีนะครับ เจาะหลุม เจาะหลุมสี่สิบเซนเจาะหลุมห้าสิบเซนนะครับผม เดี๋ยวเตรียม หิ้วขึ้นกระบะนะครับตรงนี้ไปส่งรถกระบะเอากระบะไปส่ง
เดิน เดินรอบรถอยู่ หัวเดิน เดินรอบรถแต่หัวจุ่ม